สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ ดูท้องฟ้าก้อนเมฆ ก่อนฝนจะตกนะคะ รอบบ้านของข้าพเจ้าและบ้านลูกชายนะคะ นี่ ตอนเย็นๆนะคะ ธรรมชาติอัศจรรย์จริงๆ เมฆเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ อีกสักประเดี๋ยวฝนก็น่าจะตกนะ เมฆสีขาวก็ลอยข้างบน เมฆสีดำก็ลอยต่ำลงมา ฝนเริ่มจะตก ลมก็พัดอ่อนๆแล้ว ลมเริ่มพัดอ่อนๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนเย็นๆ โอ้โห หลังออกกำลังกายมองขึ้นบนท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆอย่างนี้ก็น่า เก็บภาพเอาไว้นะคะ นี่เลยถ่ายเป็นคลิปไว้นะคะ ดวงตะวันก็ส่องลงมา ส่อง ผ่านก้อนเมฆ นี่นกก็เริ่ม บิน บางตัวก็เกาะอยู่ที่สายไฟ ฝั่งนี้ก็ ก้อนเมฆ บางๆ เดี๋ยวนะคะ ดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ฝนจะตกหรือเปล่า ดูการเคลื่อนไหวของก้อนเมฆกันดีกว่า นู่นยอดก้อนเมฆอันนี้ ค่อยๆเคลื่อนไป เคลื่อนไปนะคะ อันนี้อยู่ด้านบน ด้านบน ด้านบน ทางนี้น่าสนใจ ก้อนเมฆใหญ่ดี ทางนี้ เคลื่อนทางทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะ ก้อนเมฆเนี่ย มันก็ค่อยๆเลื่อนไป ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ